ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี อันนี้ผมฝากถึงอินฟลูคนนั้น จุดถ่ายรูปที่หน้าห้างลอสันที่ฟูจิมันไม่ได้เป็นแลนด์มาร์คที่คนญี่ปุ่นเขาตั้งใจทำไว้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ มันเป็นร้านสะดวกซื้อของเอกชนที่ชุมชนเขาสร้างขึ้นแล้วบังเอิญว่ามันมีวิวภูเขาไฟฟูจิสวยจนคนทั่วไปนั้นแห่กันไปถ่ายรูป ความเป็นจริงและที่ผ่านมามันก็เกิดปัญหาซ้ำซากทั้งการยืนถ่ายกลางถนน เดินตัดหน้ารถไม่รอสัญญาณไฟรวมถึงการตั้งขาตั้งกล้องที่กีดขวางการจราจร และล่าสุดนี่ก็คือไปเต้นบนรถหน้าร้านขายของของเอกชนทั้งหมดนี้มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ชาวบ้านต้องใช้ถนนเส้นนั้นทุกวันเขาได้รับผลกระทบจนกระทั่งฟางเส้นสุดท้ายมาถึงเรียบร้อยแล้วครับ เกิดกระแสให้จุดนี้กลายเป็นพื้นที่อ่อนไหวและชาวบ้านบางส่วนนั้นได้ออกมาต่อต้านและเรียกร้องให้ปิดมุมถ่ายรูปตรงนี้เรียบร้อยแล้ว สมใจอินฟลูคนนั้นแน่นอนครับ